สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งไม้ประดู่แดงสามสาย ปะหน้าท็อปไม้ขนุนทองนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเจ้าของพิณออกแบบดีไซน์เองนะครับ ว่าอยากได้โครงสร้างไม้ประดู่แต่หน้าท็อปเป็นไม้ขนุนทองนะครับ ตามสั่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับก่อนส่ง มาเบิ่งสเปคไปนำกันนะครับ สวยงามเลยนะครับลายไม้ธรรมชาตินะครับออกแดง ลวดลายเป็นลายไม้ธรรมชาติเลยนะครับ ให้เบิ่งทุกสัดส่วนแบบชัดๆเลยนะครับ แสงหลายนะครับอาจจะเห็นลายไม้บ่เด่นนะครับ แดดจัดนะครับแดดจ้า แสงสะท้อนนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้สีมันซีดๆนะครับ ครับครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับกลับมาเบิ่งสเปคกันเลยนะครับ สำหรับแป้น fingerboard นะครับเป็นไม้พยุงนะครับ ยองไม้พยุงนะครับ เหล็กขันคอนะครับ ปรับ ระดับความต่ำสูงของสายใดนะครับ สามารถปรับลงไปได้อีกนะนิดๆนะครับ แต่ผมก็ว่ามันต่ำแล้วนะครับ เห็นไหมครับต่ำแล้ว พอดีแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับส่งไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณเจ้าของพิณเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับสั่งพิณกับผมนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับ มัดจำแล้วผมสั่งทำให้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ สั่งทำพิณกับผมนะครับบ่ต้อง บ่ต้องย่านว่าจะบ่ได้สเปคนี้นะครับ ผมเน้นความละเอียดทุกตัวนะครับสำหรับพิณค่ายของผมนะครับเพราะว่าผมผมทำคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับพิณค่ายของผมนะครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับก็มาฟังเสียงกันเลยนะครับ มาฟังเสียงในรูปแบบโปร่งธรรมดานะครับผม นะครับผ่านไปนะครับในรูปแบบเสียงโป่งธรรมดานะครับ เสียงก้องกังวานแบบนุ่มๆลึกๆนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับ เป็นไอเดียที่ผมว่าสุดยอดนะครับ ให้เบิ่งสเปครอบสุดท้ายนะครับ ก่อนส่งนะครับ ไปนนทบุรีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นลายไม้ธรรมชาตินะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สั่งทำได้นะครับ สำหรับลูกค้าทาง YouTube ลูกค้าใหม่นะครับ ให้แอดไลน์นะครับแอดไลน์ที่เบอร์โทร ที่อยู่หัวข้อเรื่องนะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันก่อนนะครับ อยากได้สเปคใดนะครับ มีในใจแบบใดนะครับ ก็สามารถออกแบบ ดีไซน์เองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แก้ไขปรับปรุงให้นิดหน่อยนะครับ สำหรับ งาน สั่งทำตาม เจ้าของออกแบบดีไซน์มานะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือกดติดตามนะครับเพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับ ผมทำคลิปใหม่ๆแล้วจะมาให้ทุกท่านนะครับได้ เบิ่งได้ฟังไปนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบส่ำนี้ครับสวัสดีครับ